เรียกว่ามีเรื่องให้ชาวเน็ตออกอาการสงสัยเผือกกระตุกอีกครั้ง หลังเพจดังเจ๊มอย108โพสต์ข้อความปริศนาว่าข่าวที่ออกมาไม่จริง เพราะผู้ชายไม่ใช่คนเจ้าชู้จ้า อย่าโยงไม่มีมือที่3โอเคเนาะ ด้านชาวเน็ตลูกเพจต่างๆ ก็ออกมาคาดเดากันใหญ่ว่าโพสต์นี้ของเจ๊มอยหมายถึงคู่รักคนดังคู่ไหน ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่คู่ของเรดี้ปรางและก็โต้งทูพีซึ่งกำลังมีกระแสข่าวลือรักร้าวอยู่ในตอนนี้ ซึ่งล่าสุดมีข่าวแว่วๆมาในหมู่ชาวเน็ตว่าฝ่ายชายมีสาวคนใหม่แล้วอย่างไรก็ตาม ต่อมาก็มีการเคลียร์ชัดว่าสาวที่ถูกจับโยงนั้นเป็นแค่ศิลปินใหม่ที่หนุ่มโต้งช่วยโปรโมทให้เท่านั้น